ไปต่อกันเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของเน็ตไอดอลสาวพิมฐา ฐานิดานะคะที่ล่าสุดเนี่ยเธอก็หายจากอาการป่วยโควิดแล้วนะคะก็เลยได้ออกมาทำตามสัญญาค่ะออกมาเยียวยานะคะให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ร้านค้าต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากเธอนะคะทั้งที่จังหวัดลำพูนแล้วก็เชียงใหม่ด้วยค่ะ จากกระแสดราม่าร้อนๆก่อนหน้านี้นะคะของเน็ตไอดอลชื่อดังคุณพิมฐา ฐานิดาที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในไทม์ไลน์นั้นก็พบว่าเธอมาจากพื้นที่สีแดงเข้มนะคะแต่ไม่ยอมกักตัวทั้งยังเดินทางไปท่องเที่ยวในหลายที่นะคะในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนด้วยค่ะก็ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยเขามีความเสี่ยงกันนะคะก่อนที่เธอจะโพสต์ขอโทษพร้อมกับออกมาประกาศขอเยียวยาให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเธอค่ะซึ่งล่าสุดคุณพิมฐาก็ได้ออกมาทำตามสัญญานะคะหลังรักษาตัวหายจากโควิดแล้วก็กักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโดยเธอและครอบครัวก็ได้ไปตามร้านต่างๆที่ได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็ได้มอบเงินเยียวยาค่ะที่เธอแล้วก็คุณแบงค์ทิติเนี่ยตั้งใจมอบให้กับผู้ประกอบการค่ะซึ่งพิมฐาก็ได้เผยผ่าน ไอ จี นะคะว่าแม้ไม่อาจจะช่วยเยียวยาในความเสียหายทั้งหมดได้แต่ก็หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะอยากจะขอบคุณร้านค้าทุกๆร้านที่เข้าใจแล้วก็ยอมรับการขอโทษในความผิดพลาดของเธอครั้งนี้ด้วยค่ะตัวเธอและแบงก์ก็อยากจะขอโทษอีกครั้งด้วยนะคะแล้วก็ขอน้อมรับคำติทั้งหมดและสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ